นี้มีผลความคืบหน้านะครับแล้วก็มีงานในสัปดาห์หน้าสักครู่ครับ
เขินลอยลำนาวา งามตาสองฝากฝั่งชน ผ่านเรือแจวเรือหางเรือยนต์เรือเมเรือด่วนเร็วปลิวเล็บตา ท่องเที่ยวไปตามสายคงคาหวนคิดขึ้นว่าลองมาเหมือนใคร เดินตามทางทารา นานมามีคนผ่านไป ยอดกวีหนึ่งของเมืองไทยรอยเรือไม่ไกลจะไปอยุธยา เอ่ยบทกลอนยอกย้อนว่าจะฟังดูเถิดว่าพรรณนาเช่นไร ถึงลงเล่าเตากลั่นควันขโมง มีคันโพงผูกสายไว้ปลายเสา โอ้บาปกรรมน้ำนรกเชียวอกเรา ให้มัวเมาเหมือนหนึ่งบ้าน่าอาย ไม่เมาเหล้าแล้วเรายังเมารัก สุดจะหักห้ามจิตคิดไฉน ถึงเมาเหล้าเช้าสายก็หายไป แต่เมาใจนี้ประจำทุกค่ำคืน ได้ฟังบทกลอนคำสอนคำสั่ง ได้ยินคงยังฟังในอุรา ผ่านไปตั้งนานคำขานคลายว่า ซึ่งพรรณนาให้พาซึ้งใจ ล่องไปดื่มไปจนได้เวลาคำ ชื่นชมลำน้ำคำมา เฮ ช่วยคลายเบาใจให้หายว่าเว เหลือเพ้นทะเลอ้าวมาคนละทาง
ก็เป็นเพลงที่เกี่ยวข้องกับบทกลอนสุนทรภู่ในราชภูเขาทองนะครับ ซึ่งร้องไปนานแล้วนะครับก็ยังฟังกันได้อยู่ มีอีกบางตอนนะครับจากนิราศอินเหนา ของสุนทรภู่มหากวีรัตนโกสินทร์ ท่านเขียนไว้ว่า จะหักอื่นขืนหักก็จักได้ หักอะไรนี้ไม่หลุดสุดจะหัก สารพัดตัดขาดประหลาดนัก แต่ตัดรักนี้ไม่ขาดประหลาดใจ นะครับจะมีสักกี่คนครับที่สามารถจะกลั่นกรอง บทกลอนหรือวรรณกรรมเหล่านี้ได้เช่นสุนทรภู่แม้แต่ในยุคปัจจุบันครับ เพราะนั้นเราก็คงจะต้องสืบสานอนุรักษ์รักษา เรื่องของวรรณกรรมซึ่งเป็นศิลปะประจำชาติเป็นศิลปะของชาติ แล้วท่านได้รับการยกย่องจากองค์การยูเนสโกว่าเป็นบุคคลสำคัญของโลก นะครับ เพราะฉะนั้นศิลปะวัฒนธรรมก็เป็นสิ่งที่สะท้อนถึงความเจริญของบ้านเมือง เมืองใดที่มีศิลปะวัฒนธรรมที่งดงาม มีบทกลอนบทกวีเมืองนั้นก็เป็นเมืองแก้ว เช่นเดียวกันครับขณะนี้เขาก็มีการพัฒนาศิลปะวัฒนธรรม นำไปสู่การสร้างสรรค์ โดยเฉพาะยิ่งจังหวัดน่านของเราก็ได้รับการ ยกย่อง เป็นจังหวัด1 ใน 10ของประเทศไทย ซึ่งเป็นเมืองเศรษฐกิจสร้างสรรค์ต้นแบบ นะครับได้รับรางวัลกันไปแล้วโดยใช้ ศิลปวัฒนธรรมของจังหวัดน่านที่ชื่อว่าจังหวัดน่านเมืองเก่าที่มีชีวิต จังหวัดน่านนั้นไม่ได้อยู่เพียงจังหวัดเดียวนะครับเราก็มีการจัดเป็นกลุ่มคล้ายๆเทศาภิบาล ก็คือกลุ่มคลัสเตอร์เขาเรียกว่าเป็นกลุ่มล้านนาตะวันออก ซึ่งจะประกอบด้วยจังหวัดเชียงรายพะเยาแพร่น่าน นะครับ ก็มีการพัฒนาเรื่องนี้เช่นเดียวกันด้วยการนำเอาศักยภาพที่มีอยู่ทั้ง4จังหวัด ออกมาเพื่อที่จะพัฒนาให้เป็น เรื่องของการค้าการลงทุน จับมือกันส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยว จับมือกันพัฒนาร่วมกันไม่ว่าจะเป็นระบบขนส่งถนนหนทาง ภาษาฝรั่งเขาเรียกว่าโลจิสติกครับ นอกจากนั้นแล้วล้านนาตะวันออกซึ่งประกอบด้วยเชียงรายพะเยาแพร่น่านเราก็มีหลายอย่าง ที่เป็นจุดที่น่าสนใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของภาษาวัฒนธรรมประเพณี อีกอันหนึ่งซึ่งมีความโดดเด่นอย่างที่เชียงรายก็มีวัดร่องขุ่นนะครับ อย่างแพร่เขาก็มีหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น วัดพระธาตุช่อแฮ พะเยาก็มีแหล่งท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นกวานพะเยา จังหวัดน่านนี่เยอะมากครับไม่ว่าจะเป็นโบราณสถาน ไม่ว่าจะเป็นอุทยานสถานแห่งชาติ นะครับ ก็มีผู้คนมาเที่ยวแต่ละปีนี่ใน4จังหวัดนี้เป็นจำนวนมากก็มีแนวความคิดว่าทั้ง4จังหวัดควรที่จะ รวมกลุ่มแล้วก็พัฒนาร่วมกัน เพื่อให้เกิดการสร้างสรรค์และก็เพิ่มเติมศักยภาพให้มากขึ้น อีกอันหนึ่งนะครับที่คนทางเหนือโดยเฉพาะยิ่ง4จังหวัดมีความรู้ความสามารถได้ดี ก็คือเรื่องของงานไม้หรืองานแกะสลัก หรือสลา นะครับ ซึ่งสืบทอดกันมาตั้งแต่ยุคโบราณกาลก็สืบทอดกันมาต่อเนื่องกันมาอยู่ในสายเลือดของชาวเหนือ ความละเอียดอ่อนความประณีต ศิลปะที่อ่อนช้อยงดงาม นะครับ มีการใช้ไม้สัก มาแกะสลักเป็นรูปลายต่างๆเวลานี้นี่มีคุณค่ามาก เพราะนั้นล้านนาตะวันออกจะเป็นกลุ่มจังหวัดที่มีความโดดเด่นในเรื่องของ งานไม้หรืองานแกะสลัก เห็นได้จากศิลปินชาวเหนือของเราเนี่ยหลายท่าน นะครับไม่ว่าจะเป็น อาจารย์วินัยปราบริปูซึ่งเป็นชาวน่าน ก็ดีนะครับ อันนี้ก็ท่านก็เคย สร้างตำนานงานศิลปะไว้ปัจจุบันก็เป็นเจ้าของหอศิลป์ริมน่าน อย่างไรก็ตามนะครับเมื่อวันที่ 16 มิถุนายนที่ผ่านมาบังเอิญผมไปงาน ฌาปนกิจศพที่แถบอำเภอภูเพียง ก็ผ่านไปตรงบริเวณสี่แยก หน้าวัดม่วงตึ๊ดเลยนะครับ ก็พบกับร้านร้านหนึ่งนะครับ ซึ่งเดิมเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยว เจ้าของก็ขายก๋วยเตี๋ยวนะครับ ต่อมาก็เลิกขายก๋วยเตี๋ยวแล้วก็นำความรู้ตัวเองซึ่งเคยได้รับจากพ่อแม่ แล้วก็เคยเห็นสมัยในวัยเด็ก ชื่อคุณปฐมพงษ์ขัตติยศ นะครับเดิมขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยแหละครับต่อมาก็นำเอาความรู้ที่อยู่ในสายเลือด นำความรู้ที่เป็นมรดกตกทอดมา ผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ไม้แกะสลัก เลิกขายก๋วยเตี๋ยวเลยครับมา ทำผลิตภัณฑ์ไม้แกะสลักเป็นรูปเรือ แล้วก็ทำเป็นรูปล้อล้อก็คือเกวียนเนี่ยนะครับ ที่สนใจที่คุณปฐมพงษ์กติยศ ได้ทำ ก็เพราะว่า เขาสามารถที่จะนำเอาความรู้ซึ่งอยู่ในสมองอยู่ในภูมิปัญญาเนี่ย มาประดิษฐ์ประดอย มาวาดมาตกมาแต่งโดยเฉพาะเรือแข่งชาวน่านเนี่ยเขาสามารถทำเป็นเรือจำลอง เขาเล่าผมฟังว่ามีฝรั่งชาวเยอรมันสนใจ แล้วก็สั่งเรือจำลองถึง30ลำแต่ด้วยทำมือครับก็ทำได้เพียง23ลำ ก็สามารถทำมาเป็นรายได้ได้อย่างดี นอกจากนั้นแล้วปฐมพงศ์กัตติยศ เนื่องจากความจำเป็นในครอบครัวภรรยาเพิ่งคลอด ก็เลยต้องคิดค้นในเรื่องของ การนำไม้มาแกะสลัก มาประดิษฐ์เป็นเกวียนโบราณหรือล้อ ซึ่งเขาสามารถทำได้ดี อธิบายว่าเกวียนนั้นมีสองแบบ แบบที่หนึ่งเป็นเกวียนที่ใช้ใน การขนข้าว มีอู่สำหรับขนข้าว แบบที่สอง เป็นเกวียนที่ใช้ในการขนทราย เขาอธิบาย เป็นเรื่องเป็นราวและน่าสนใจนะครับ เป็นเรือจำลองเล็กๆ ซึ่งหาดูไม่ได้อีกแล้ว เป็นเกวียนจำลองนะครับ หาดูไม่ได้อีกแล้ว ปัจจุบันนี้ก็มีอยู่บ้างนะครับ ที่ชาวบ้านยังเก็บรักษาไว้อยู่ ก็เป็นการอนุรักษ์สืบสานกัน แล้วก็ยังมีเรือเล็กๆ เรือจำลองเรือแง่มในปัจจุบัน ซึ่งเคยใช้ ในการเดินทางสัญจรไปมาทางเรือสมัยก่อน ปัจจุบันนี้ก็มีถนนหนทางมากขึ้น เรือก็ลดความสำคัญลง แต่ก็ยังคงใช้อยู่ในบ้านบางหมู่บ้าน นะครับนำเอาเรือมาแข่งเรือแง่มกันนะครับ ขณะนี้เนี่ย คุณปฐมพงศ์ขัตยศก็สามารถที่จะ ผลิตได้อย่างดี แต่ว่าเป็นการทำมือนะครับ มีคุณค่าในทางศิลปะมากนะครับ ใครที่ยังไม่เคยไปชมไปดู